สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพลยุนมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะพูดถึงเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆนะครับในบ้านเมืองเรานะครับคุณผู้ฟังแต่ก่อนที่จะไปถึงในส่วนของรายละเอียดของข่าวนั้นนะครับเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับการที่เราปฏิบัติตัวหรือว่าปฏิบัติตามในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยได้มีการออกมาประชาสัมพันธ์แล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคฉี่หนูนะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับโรคไข้เลือดออกแล้วก็รวมไปถึงนะฮะโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจและรวมไปถึงครับคุณผู้ฟังโรคโควิด -19 นะครับก็ยังอยู่กับคู่กับสังคมไทยนะครับคุณผู้ฟังการดูแลสุขภาพนะครับการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เป็นลาภอันประเสริฐนะครับแต่การที่รักษาสุขภาพนั้นครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงเพื่อได้มีการอยู่กับคนที่รักได้เป็นยาวนานมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยปลอดจากโรคแล้วก็มีภูมิคุ้มกันต้านทานที่ดีนะครับคุณผู้ฟังเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของทางรัฐบาลครับได้มีการเชื่อมั่นในส่วนของฐานะทางด้านการเงินครับของการคลังไทยนะครับแข็งแกร่ง8เดือนแรกในปีงบประมาณ 2566 จัดเก็บรายได้สูงกว่านะครับประมาณการครับ 1.2 แสนล้านบาทมีเงินนะครับคงคลังนะครับอยู่ที่จำนวนกว่า 2.5 นะครับแสนล้านบาทนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเชื่อมั่นเศรษฐกิจไทยนะครับฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องฐานะทางการเงินการคลังของไทยนะครับมีความแข็งแกร่งหลังจากนะครับทราบรายงานครับการจัดเก็บรายได้นะครับรัฐบาลสุทธิช่วง8เดือนนะครับของปีงบประมาณ 2516 สูงกว่าประมาณการนะครับและรายงานฐานะการคลังของรัฐบาลตามระบบกระแสเงินสดในช่วง8เดือนแรกของปีนี้นะครับคุณผู้ฟังโดยการรายงานนะครับรายงานออกมาในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีจำนวนกว่านะครับ 2.57 แสนล้านบาทโดยนายอนุชากล่าวนะครับว่าทางด้านกระทรวงการคลังเนี่ยเปิดเผยนะครับผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วง8เดือนแรกนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2515 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2516 รัฐบาลนะครับจัดเก็บรายได้สุทธิกว่า 1,600,000 บาทครับคุณผู้ฟังสูงกว่าประมาณการตามเดิมนะครับเอกสารในปีงบประมาณนะครับ 122,000 ล้านบาทหรือว่าร้อยละ 8.0 นะครับและสูงกว่าช่วงเดียวกันนะครับของปีก่อนนะครับร้อยละ 4.9 โดยหน่วยงานที่จัดเก็บสูงกว่าประมาณการที่สำคัญนะครับนั่นก็คือกรมสรรพากรโดยเฉพาะนะครับการจัดเก็บภาษีนะครับได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ขยายตัวนะครับดีขึ้นตามเศรษฐกิจและรวมไปถึงนะครับส่วนราชการอื่นๆนะครับเนื่องจากนะครับมีรายได้พิเศษนะครับจากการนำส่งทุนนะครับหรือว่าผลกำไรส่วนเกินของทุนหมุนเวียนนะครับเป็นรายได้แผ่นดินรายได้นะครับจากสัมปทานโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับเงินนะครับส่วนเกินครับจากการจำหน่ายพันธบัตรกู้ยืม เพื่อเป็นการชดเชยนะครับการขาดดุลเงินเหลือจ่ายปีเก่านะครับส่งคืนให้กับบริษัทประกันสินเชื่อนะครับอุตสาหกรรมขนาดย่อมและรายได้นะครับจากใบอนุญาตนะครับคลื่นความถี่วิทยุนะครับระบบ FM รวมไปถึงนะครับทางด้านของกรมศุลกากรเองนะครับเนื่องจากข้อมูลนะครับการนำเข้าขยายตัวนะครับมีการขยายตัวอย่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น กับมีการชำระนะครับอากรนะครับขาเข้าย้อนหลังนะครับตามคำพิพากษาของคดีและรวมไปถึงนะครับรัฐวิสาหกิจเองครับเนื่องจากเนี่ยมีการนำส่งรายได้นะครับที่เหลือนะครับมาจากปีงบประมาณก่อนนะครับอย่างไรก็ดีครับคุณผู้ฟังการจัดเก็บรายได้นะครับของกรมสรรพสามิตนะครับต่ำกว่าประมาณการครับหลังจากที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสรรพสามิตน้ำมันดีเซลตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะครับเป็นการชั่วคราวจากน้ำมันดิบนะครับในตลาดโลกที่มีระดับที่สูงขึ้นทั้งนี้นะครับหากไม่รวมรายได้นะครับพิเศษของส่วนราชการอื่นนะครับและศุลกากรผลการจัดเก็บรายได้นะครับรัฐบาลสุทธิสูงกว่าประมาณการกว่า 69,200 ล้านบาทหรือร้อยละ 4.6 และสูงกว่านะครับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมานะครับถึงร้อยละ 1.5 นั่นเองนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังกระทรวงการคลังเองนะครับได้มีการรายงานฐานะทางการคลังของรัฐบาลนะครับตามระบบกระแสเงินสดในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 65 จนถึงเดือนพฤษภาคมปี 66 รัฐบาลนะครับมีรายได้นะครับนำส่งคลังทั้งสิ้นกว่า 1,569,000 ล้านล้านบาทครับคุณผู้ฟัง ในขณะที่มีการเบิกจ่ายนะครับเงินงบประมาณทั้งสิ้นนะครับจำนวนกว่า 2,220,000 ล้านล้านบาทนะครับโดยทางรัฐบาลเองเนี่ยได้มีการกู้เงินนะครับเพื่อชดเชยนะครับการขาดดุลจำนวนกว่า 384,000 ล้านบาทส่งผลให้นะครับการเงินการคลังในช่วงนี้ครับก็มีจำนวนทั้งสิ้นกว่า 256,000 ล้านล้านบาทครับคุณฟังโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและมีสัญญาณนะครับไปที่ทางบวกฐานะทางด้านการคลังนะครับของไทยเองก็มีความค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับและมีเสถียรภาพโดยตัวเลขดังกล่าวนะครับสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางนะครับการทำงานที่ถูกต้องของรัฐบาลภายใต้วิสัยทัศน์ทางด้านการเงินนะครับการคลังที่เคร่งครัดรวมไปถึงนะครับความมุ่งมั่นต่างๆในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน โดยมีการยึดนะครับและความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีครับก็ถ้าในตัวเลขเป็นบวกครับคุณผู้ฟังก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังเราก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งเศรษฐกิจของไทยนะครับจะส่งผลนะครับก็มาจากในส่วนของตลาดภายในประเทศตลาดต่างประเทศแล้วก็ค่านิยมต่างๆนะครับรวมไปถึงความขัดแย้งในต่างประเทศอีกด้วยครับคุณผู้ฟัง อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็ได้มีการเปิดนะครับในเรื่องของการส่งออกนะครับพูดถึงของการส่งออกส้มโอไทยครั้งแรกนะครับซึ่งที่ส่งไปสหรัฐอเมริกามีการเน้นย้ำเรื่องของการรักษาคุณภาพมาตรฐานนะครับทางด้านของนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็รวมไปถึงนะครับนายมาร์คกิลคีนะครับผู้แทนกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกานะครับร่วมเป็นสักขีพยานในการจัดส่งส้มโอไทย shipment แรกนะครับนั่นก็คือส้มโอ shipment แรกของปี 2516 ครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับมังคุดไปยังกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาโดยมีในส่วนของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การเกษตรกล่าวรายงานสรุปการดำเนินงานโครงการดังกล่าวนะครับซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีช่วยเองครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ามีความยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยนะครับได้สามารถขยายตลาดส่งออกที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเป็นการส่งออกส้มโอนะครับฉายรังสี4สายพันธุ์นะครับนั่นก็คือสายพันธุ์ทองดีสายพันธุ์ขาวใหญ่สายพันธุ์น้ำผึ้งและสายพันธุ์ขาวแตงกวานะครับจำนวน72กล่องน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ864กิโลกรัมไปยังสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกซึ่งตรงนี้เองครับก็ต้องขอขอบคุณครับกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกาที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับผลไม้ไทยนับเป็นข่าวดีนะครับสำหรับในส่วนของเกษตรกรไทยนะครับผู้ปลูกส้มโอรวมทั้งนะครับผู้ประกอบการส่งออกผลไม้นะครับจะได้เพิ่มตลาดในการส่งออกได้มากยิ่งขึ้นโดยสหรัฐอเมริกานะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่มีศักยภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับซึ่งการจัดงานนะครับในครั้งนี้เองก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จของผลไม้ไทยเกษตรกรไทยและผู้ประกอบการตลอดจนนะครับกรมวิชาการเกษตรเองสามารถเปิดตลาดผลไม้สดนะครับเพื่อเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับที่มีความเข้มงวดด้านมาตรฐานสาธารณสุขพืชอย่างเช่นของสหรัฐอเมริกาได้นั่นเองปัจจุบันนะครับคุณผู้ฟังสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยกำหนดให้ไทยนะครับต้องฉายรังสีแกมมานะครับประมาณ400เกรย์ก่อนส่งผลไม้ออกนะครับทั้งหมด8ชนิดครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือมะม่วงลิ้นจี่ลำไยสับปะรดมังคุดแก้วมังกรเงาะและล่าสุดนะครับนั่นก็คือส้มโอนั่นเองซึ่งเป็นผลไม้นะครับที่สามารถส่งออกไปจำหน่ายนะครับยังประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังได้มีการฝากให้กรมวิชาการเกษตรเจรจาต่อรองนะครับในเรื่องของความเป็นไปได้นะครับที่จะมีการลดระดับนะครับของรังสีที่ต้องใช้ในการกำจัดศัตรูพืชนะครับในผลไม้เนี่ยทั้งหมด8ชนิดก่อนจะมีการส่งออกเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประทานผลไม้นะครับสดจากประเทศไทยที่มีสีสันสวยงามและรสชาติหวานฉ่ำเหมือนกับได้รับประทานที่อยู่ประเทศไทยนั่นเองพร้อมกันนี้นะครับได้มีการเน้นย้ำให้กับเกษตรกรนะครับรักษาคุณภาพของผลไม้ไทยและส่งเสริมครับการส่งออกนะครับผลไม้ ไปยังต่างประเทศให้ได้มากยิ่งขึ้นและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีโอกาสในการเพิ่มช่องทางในการส่งออกนะครับโดยทางเรือนะครับในเชิงพาณิชย์ต่อไปทางด้านของท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเองก็ได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าตามที่ทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้มีการยื่นขอเปิดตลาดส้มโอนะครับส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกานะครับกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาเองครับได้มีการมอบหมายให้นายมาร์คกิลเคผู้แทนจากสำนักงานให้บริการตรวจสอบพืชและสัตว์ผู้จัดการประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใต้มอบหนังสือนะครับแจ้งผลอย่างเป็นทางการนะครับถึงผลการทดสอบนะครับประสิทธิภาพการแพร่กระจายรังสีในบรรจุภัณฑ์ส้มโอซึ่งเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่จะอนุญาตให้นำเข้าโดยทางส้มโอนะครับจะต้องผ่านการฉายรังสีแกมมานะครับอยู่ที่ระดับ 400 เกรนานประมาณ 3 ชั่วโมงจากศูนย์ฉายรังสีสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติพร้อมนะครับโรงคัดบรรจุนะครับที่ได้รับอนุญาตนะครับให้คัดบรรจุส้มโอนะครับที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนั่นเอง ล่าสุดนะครับคุณผู้ฟังทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้มีการรับแจ้งจากบริษัทนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ยอมรับและทางด้านของกรมวิชาการเกษตรเองเนี่ยเห็นชอบให้เป็นผู้ประสานงานตามโครงการนะครับ P-Create Program ในการให้บริการในการจัดการสินค้าและก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นผู้ดำเนินการครับทั้งก่อนและหลังในการส่งออกนั่นเองรวมไปถึงนะครับหลักการนำเข้านะครับที่ประเทศปลายทางนะครับซึ่งทางบริษัทเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของโครงการนะครับที่มีความประสงค์ในการส่งออกส้มโอนะครับ shipment แรกและขอให้เจ้าหน้าที่นะครับที่มีการกักกันพืชเข้ามาตรวจสอบนะครับและรับรองสินค้าก่อนส่งออกไปร่วมงานเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐอเมริกาในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนั่นเองและได้มีการกำชับความสัมพันธ์นะครับทางการทูตไทยสหรัฐอเมริกานะครับที่ครบรอบ 190 ปีซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งวันหยุดนะครับที่ผู้คนเนี่ยออกจากบ้านนะครับมารับประทานอาหารนอกบ้านแล้วก็อาจจะเลือกซื้ออาหารและผลไม้เข้าบ้านอีกด้วย ในส่วนของทางบริษัทเอเชียเอ็กโซติกคอร์ปอเรชั่นนะครับคุณผู้ฟังจะส่งส้มโอนะครับจำนวนกว่า 864 กิโลกรัมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง shipment แรกนะครับของประเทศไทยรวมไปถึงนะครับยังมีมะม่วงพันน้ำดอกไม้มหาชนกแดงจักรพรรดิและเขียวเสวยจำนวนกว่า540 กิโลกรัมเป็นอีกหนึ่ง shipment แรกของฤดูกาล 2566 ครับคุณผู้ฟังและมังคุดนะครับ140 กิโลกรัมนอกจากนี้นะครับทางด้านของกรมวิชาการเกษตรเองยังมีแผนที่จะสนับสนุนภาคเอกชนนะครับให้มีการจัดส่งนะครับทางเรือเพื่อเป็นการลดต้นทุนแล้วก็จัดส่งได้ครั้งละจำนวนมากซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบนะครับในเชิงคุณภาพหากผลดีนะครับคุณผู้ฟังก็จะมีการเพิ่มช่องทางให้กับผู้ประกอบการในการส่งสินค้าไปยังต่างประเทศให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับคุณผู้ฟัง ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เป็นการเปิดรับของประเทศไทยครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะทำให้เกษตรกรไทยแล้วก็ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้มีตลาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของนางสาวทิพานันท์ศิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเองนะครับได้เป็นอีกหนึ่งผู้นำในการยกระดับหลักประกันสุขภาพไทยนะครับจากสิทธิบัตรทองหรือว่าบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าสู่บัตรทองพรีเมียมให้กับผู้มีสิทธิ์นะครับกว่า 46 ล้านคนได้รับการรักษาพยาบาลนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครอบคลุมทุกโรคและทั่วหน้าอย่างแท้จริงเพื่อที่จะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำโดยได้มีการยกระดับบริการนะครับให้สามารถนะครับเข้าถึงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นตามนโยบายนวัตกรรมบริการสาธารณสุขวิถีใหม่ผ่านโครงการคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นซึ่งมีจำนวนกว่า 241 แห่งแล้วครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรองโฆษกเองนะครับก็กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าโดยคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นครับได้รับการตอบรับนะครับจากประชาชนเป็นอย่างดีครับตลอด 3 ปีที่ผ่านมามีการเข้ารับการบริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากข้อมูลในปี 2516 ครับคุณผู้ฟังมีประชาชนนะครับเข้ารับการบริการจำนวนกว่า 51,600 คนนะครับและ 140,000 ครั้งและมีแนวโน้มการรับบริการนะครับที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนอกจากนะครับจะเป็นคลินิกที่ตั้งอยู่ในชุมชนเป็นทางสำหรับในส่วนของประชาชนในพื้นที่ได้ให้ความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับการบริการ ไม่ต้องรอคิวนานจนเกินไปลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและรวมไปถึงนะครับลดความแออัดนะครับในสถานที่โรงพยาบาลได้อีกด้วย ในส่วนของสิทธิครับคุณผู้ฟังจะบริการนะครับฝากครรภ์ในกรณีแพทย์วินิจฉัยแล้วนะครับไม่ใช่ครรภ์เสี่ยงครับคุณผู้ฟังอันที่2นะครับนั่นก็คือเบิกจ่ายนะครับยาเม็ดคุมกำเนิดอันที่3ครับบริการนะครับถุงยางอนามัยและอันที่4ครับบริการทดสอบการตั้งครรภ์บริการที่5นะครับการบริการตรวจหลังคลอดอันที่6นะครับคุณผู้ฟังบริการยาเสริมธาตุเหล็กแล้วก็กรดโฟลิกนะครับคุณผู้ฟังและอันที่7นะครับบริการคัดกรองและประเมินปัจจัยเสี่ยงนะครับต่อสุขภาพหรือว่าสุขภาพจิตนั่นเองนอกจากนี้นะครับยังให้บริการผู้ป่วยนอกนะครับ4รายการรายการที่1นะครับคือการบริการยานะครับตามแผนการรักษาของหน่วยนะครับบริการประจำหรือว่าหน่วยบริการที่ได้มีการส่งต่อด้วยนั่นเองในส่วนที่2นะครับบริการพยาบาลพื้นฐานนะครับนั่นก็คือ บริการทำแผลชนิดต่างๆนะครับทั้งแผลแห้งแผลเย็บแผลเปิดแผลติดเชื้อนะครับและแผลขนาดใหญ่การใส่สายยางให้อาหารและการให้สายสวนทวารหนักนะครับรวมไปถึงนะครับการบริการเช็ดตาล้างตาและก็ล้างจมูกนะครับบริการดูแลนะครับสุขภาพผู้ป่วยนะครับที่บ้านรวมไปถึงนะครับการตรวจสอบนะครับและตรวจรักษาโรคเบื้องต้นทั้งนี้นะครับถ้าหากประชาชนต้องการรับข้อมูลข่าวสารนะครับจากทางสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับ www.nhso.go.th หรือว่าทางสายด่วนนะครับ1330นั่นเองครับคุณผู้ฟังใครที่กำลังมองหานะครับเรื่องสิทธิต่างๆนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลตามสถานที่หรือเว็บไซต์ที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นนะครับ ในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปสารคดีพิเศษครับ
ชายขอกราบลงที่ตักพร้อมรักแท้ ชายรักแม่สุดหัวใจชายไม่หนี ชายจะเป็นกำลังใจป้องไพรี มอบชีวีและเลือดเนื้อเพื่อแม่เอ่ย นี่คือบทพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาวิชาการทหารอยู่ณโรงเรียนนายร้อยดันทรูนเครือรัฐออสเตรเลียทรงส่งมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2515 นับตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้รับการเลี้ยงดูอภิบาลโดยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความเอาพระราชฤทัยใส่แม้ว่าจะทรงมีพระราชภาระอันหนักหน่วงเพราะทรงสถิตอยู่ในที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของคนทั้งแผ่นดินก็มิได้เคยทรงทอดพระราชภาระในตำแหน่งแม่เลย แม้จะทรงมีคุณพยาบาลพระพี่เลี้ยงประจำพระองค์แต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ยังทรงทนุถนอมเอาพระราชหฤทัยใส่ในการอบรมอภิบาลจนเจริญพระชนขึ้นพรั่งพร้อมด้วยพระคุณสมบัติแห่งน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยราษฎรไทยเฉกเช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทุกประการ เมื่อทรงเจริญพระชนมายุขึ้นทรงเปี่ยมไปด้วยพระคุณสมบัติแห่งความรักความภักดีในสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังปรากฏภาพเจนตาเจนใจของพสกนิกรไทยก็คือภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดูแลประคองสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขณะโดยเสด็จไปทรงงานพัฒนาในท้องถิ่นทุรกันดารรวมทั้งการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในต่างประเทศ ดังเหตุการณ์ที่พระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำรัสเล่าแสดงถึงสายใยสัมพันธ์ของแม่และลูกระหว่างทั้งสองพระองค์ขณะเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจในต่างประเทศ
ลูกชายเขาก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฝากให้พาแม่มา เพราะว่าไอ้แม่นี่ก็ แก่แล้วต้องมีลูกดูแลมาให้เขาคุยกับท่านทั้งหลายบ้างนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอออกตัวว่า เป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะเก่ง แต่ก็ได้มีโอกาส ได้รับเกียรติที่ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการเสด็จ พระราชดำเนินเยือนสหรัฐในครั้งนี้ ก็รู้สึกดีใจและปลื้มปิติยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะ โดยอย่างใกล้ชิดกับพวกเราคนไทย ที่นี่ และบรรยากาศเป็นกันเองอย่างที่สุด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากจะทรงรักษาพระราชจรรยาในข้อความกตัญญูกตเวทิตาได้อย่างบริบูรณ์แล้ว ยังทรงเป็นแบบอย่างให้ลูกทั้งหลายทั่วแผ่นดินไทยได้เจริญรอยพระยุคลบาทในการทำนุบำรุงมารดาด้วยความเคารพรักอีกด้วย
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพล นิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ